สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสามตัวบนนะครับยี่สิบเจ็ดชุดตรงๆนะครับก็เป็นแนวทางที่จัดทำขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับหวังว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสูตรไหนจะเข้านะครับในสูตรเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสามสูตรกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับจะเป็นสูตรหลักร้อยบนสามตัวนะครับ จะใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สอง บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกห้าบวกสองมีตัวเลขสามตัวนะครับ สูตรที่สองจะเป็นสูตรหลักสิบบนนะครับจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหกบวกสอง มีตัวเลขสามตัวเช่นกันนะครับ สูตรที่สามเป็นสูตรหน่วยบนนะครับ ใช้หน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งบวกสิบล่าง บวกหน่วยล่างบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสี่บวกหนึ่งมีตัวเลขสามตัวเช่นกันนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งศูนย์หกนะครับ งวดแรกนะครับออกหนึ่งศูนย์หกนะครับหลักร้อยสี่เก้าหนึ่งหลักสิบสี่ศูนย์สองหลักหน่วยหกศูนย์หนึ่งนะครับ หลักร้อยเข้าที่เลขหนึ่ง หลักสิบเข้าที่เลขศูนย์ หลักหน่วยเข้าที่เลขหก ก็จะได้ชุดเดียวนะครับก็คือ หนึ่ง ศูนย์หกที่เข้านะครับ มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชุดนะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งที่เข้าตรงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปไล่เอานะครับ หนึ่งศูนย์หกคือเลขที่ออก งวดถัดมานะครับออกเจ็ดแปดเก้านี่ผมจะไปเร็วๆเลยนะครับเจ็ด เจ็ดหลักร้อย แปดหลักสิบ เก้าหลักหน่วย เจ็ดแปดเก้านะครับ งวดถัดมานะครับออกแปดศูนย์ห้านะครับ หลักร้อยเลขแปด หลักสิบเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขห้า ก็จะเข้าอยู่ชุดหนึ่งนะครับ งวดถัดมาออกศูนย์เก้าสามหลักร้อยเลขศูนย์ หลักสิบเลขเก้า หลักหน่วยเลขสาม งวดถัดมานะครับออกหนึ่งเก้าหก หลักร้อยเลขหนึ่ง หลักสิบเลขเก้า หลักหน่วยเลขหก ก็จะเข้าตรงๆอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ท่านใดมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแม่นๆก็ลองมาเทียบดูได้นะครับ งวดถัดมาออกห้าหนึ่งเก้า หลักร้อยเลขห้าหลักสิบเลขหนึ่ง หลักหน่วยเลขเก้า ก็เข้า นะครับตรงทุกหลักนะครับ งวดถัดมานะครับรางวัลสามตัวออกสี่หนึ่งหนึ่ง หลักร้อยเลขสี่หลักสิบเลขหนึ่งหลักหน่วยเลขหนึ่ง นะครับ สูตรนี้ถือว่าสถิติเข้ามาหลายงวดมากนะครับงวดถัดมาสี่หนึ่งเจ็ดคือเลขที่ออก หลักสิบหลักร้อยเลขสี่หลักสิบ เลขหนึ่งหลักหน่วยเลขเจ็ด นี่นะครับก็จะเข้าตรงอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ถ้าไปจับกันจะได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชุดนะครับ งวดถัดมาออกหกห้าสองนะครับ หลักร้อยเลขหก หลักสิบเลขห้า หลักหน่วยเลขสอง นี่นะครับ งวดถัดมาออกแปดเจ็ดสามหลักร้อยเลขแปด หลักสิบเลขเจ็ด หลักหน่วยเลขสาม นี่นะครับ แปดเจ็ดสามคือเลขที่ออกนะก็จะเข้าอยู่ชุดหนึ่ง งวดถัดมาออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับหลักร้อยเลขเก้า หลักสิบเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขเจ็ด ก็จะเข้าอยู่ชุดหนึ่งนะครับ เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็มาถึงงวดที่ออกเก้าศูนย์หกนะครับหลักร้อยเลขเก้า หลักสิบเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขหก นี่นะครับก็จะเข้าอยู่ ชุดหนึ่งนะครับเข้าตรงๆงวดถัดมานะครับออกศูนย์หนึ่งเก้า หลักร้อยเลขศูนย์หลักสิบเลขหนึ่ง หลักหน่วยเลขเก้านะครับอาจจะย้อนหลังให้ดูหลายงวดนิดนึงนะครับ แล้วก็มาถึงงวดที่ออกเก้าศูนย์สาม หลักร้อยเลขเก้าหลักสิบเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขสามนะครับสูตรนี้ถือว่าค่อนข้างเข้ามา เกินสิบงวดนะครับ น่าจะสิบห้างวดนะครับ งวดถัดมาคืองวดล่าสุดนะครับ ออกสองเจ็ดสองหลักร้อย เลขสองหลักสิบเลขเจ็ด แล้วหลักหน่วยเลขสองนี่นะครับ สุดหน้ากระดาษพอดีนะครับ มาดูว่าเข้ากี่งวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า งวดรวดนะครับยังไม่หลุดนะครับถือว่าเป็นสูตรที่เข้าเยอะนะครับเดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับว่า สามตัวบนยี่สิบเจ็ดชุดตรงๆสูตรใหม่ จะคำนวณได้เลขอะไรมาดูสูตรในหลักร้อยก่อนนะครับ ใช้ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลขสองบวกร้อยบนเลขสองบวกหน่วยบนสองครั้งนะครับสองบวกสองได้สี่บวกหน่วยล่างเลขเก้า บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์หน่วยบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์บวกสองคงที่นะครับ สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับได้สิบเก้า ได้เลขเก้าเป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวกห้า บวกสอง เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สี่บวกสองได้หก หลักร้อยได้เก้าสี่หกนะครับ ขอข้ามไปอีกหน้านะครับเพราะว่าหมดนะครับสุดหน้าพอดี หลักร้อยงวดใหม่ได้เก้า สี่หก มาดูหลักสิบในสูตรที่สองนะครับจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ หลักสิบใช้หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกร้อยบนเลขสองบวกหน่วยล่างเลขเก้าบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหก สองครั้งนะครับหก หก สิบสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดก็เป็นยี่สิบแปดนะครับ ได้เลขแปดเป็นเลขแรก สูตรบวกหกบวกสอง แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกสองได้หก แปดสี่หกนะครับได้แปดสี่หก แปดสี่หกในสูตรหลักสิบมาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยในสูตรที่สาม จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักหน่วยบน บวกกันสองครั้งนะครับสองบวกสองได้สี่บวกสิบล่างเลขศูนย์บวกหน่วยล่างเลขเก้า บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสามบวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขแปดบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหก บวกสามคงที่นะครับ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกแปดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้สามสิบ สามสิบบวกสามได้สามสิบสามนะครับ ได้เลขสามตัวแรกสูตร บวกสี่ บวกหนึ่ง สามบวกสี่ ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ได้สามเจ็ดแปดนะครับ สามเจ็ดแปด ท่านผู้ชมก็ลองไปจับคู่ดูนะครับ นี่ร้อย เก้าสี่หกนะครับสิบ แปดสี่หก หน่วยก็สามเจ็ดแปด ท่านผู้ชมก็เอาไปจับคู่กันนะครับถ้าผมจับให้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะนานนะครับ ก็จะได้เก้า เก้าแปดสามนะครับ ดูเวลาดิอ๋ออยู่ประมาณ น่าจะได้อยู่เนาะเก้าแปดสามนะครับ เก้าแปดสาม เก้า เก้าแปดเก้าแปดเจ็ดนะครับ เก้า แปดแปด เก้าสี่สาม เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่แปด เก้าหกสาม เก้า หกเจ็ด เก้าหกแปด หลักร้อยที่เป็นเลขสี่ สี่แปดสาม สี่แปดสาม สี่ แปดเจ็ด สี่แปดแปดนะครับแล้วก็ สี่สี่สามนะครับ สี่สี่สาม สี่สี่เจ็ด สี่ สี่แปดนะครับ สี่หกสาม สี่หก สี่หกเจ็ด สี่หกแปด หลักร้อยตัวสุดท้ายหลักเลขหก หก หกแปดสาม หกแปดเจ็ด หกแปดแปด หกสี่สาม หกสี่เจ็ดแล้วก็หก สี่แปด หก หกสาม หกหกเจ็ดตัวสุดท้ายหก หกแปด ก็จะมีทั้งหมดนะ ยี่สิบเจ็ดชุดตรงนะครับท่านผู้ชม ชอบทางไหนเลือกเอานะครับ นี่ผมลองจับให้ดูแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับงวดนี้คาดว่าน่าจะมานะครับ มานะครับผมแน่นอนเนาะ มาแน่นอนนะครับในวันที่ สิบหกทับหก ทับหกหกนะครับ สามตัวบนยี่สิบเจ็ดชุดตรงนะครับ ถ้าใครชอบสูตรนี้ ก็ลองนำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูก็ได้นะครับหรือถ้าใครมีสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยที่เดินดีๆลองมาตัด จากสามสูตรนี้ก็อาจจะเหลือตัวเลขน้อยลงนะครับอันนี้จับทั้งไว้ทั้งหมดมียี่สิบเจ็ดชุดก็อาจจะดูเยอะนิดนึงนะครับ แต่มันเป็นสูตรระยะยาวนะครับ สิบห้างวดติดนะครับ สิบห้างวดติดนี่ยังไม่หลุดนะครับก็ถือว่าเดินดีเลยนะครับ ก็ต้องไปรอลุ้นผลในวันที่สิบหกนะครับเราถึงจะรู้ว่าสูตรนี้มันจะเดินต่อ หรือว่ามันจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสูตรคำนวณนะครับก็มีหลายสูตรใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับส่วนผมก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับสำหรับสูตรอื่น เอาคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันรอดูในคลิปต่อไปนะครับจะลงสูตรไหนให้นะครับ ชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ เอาคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ